สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Play Store นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับ Play Store ดาวน์โหลดช้า ดาวน์โหลดไม่ได้ หรือกำลังรอดาวน์โหลดนานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ ก็สำหรับคลิปเกี่ยวกับปัญหาของ Play Store ดาวน์โหลดช้าหรือว่าดาวน์โหลดอืดมากอะค่ะปุ้ยเคยทำคลิปไว้ ซึ่งก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาหลายๆวิธีด้วยกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูในคลิปในช่องดูนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการแก้ปัญหาด้วยกันอยู่ 3 ขั้นตอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่ Play Store นะคะ คลิกไปเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็ให้เรามาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ เลือกเลยค่ะ ให้เรามาล้างประวัติตรงนี้นะคะ ล้างประวัติการค้นหาในเครื่องตรงนี้ค่ะ ระบบเขาจะนำประวัติการค้นหาในเครื่องเราออกแล้วนะคะ แล้วก็แบ็กออกไปนะคะ ต่อมาก็มาที่ขีด3ขีดด้านบนเหมือนเดิมค่ะ มาที่แอปและเกมของฉันนะคะ เราจะเห็นแถบด้านบน3แถบใช่ไหมคะ ให้มาเลือกที่คลังตรงนี้นะคะ คลังตัวนี้ก็คือจะเป็นแอปที่ไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์นี้นะคะ ก็หมายถึงว่าเราเคยติดตั้งพวกแอปพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีการลบแอปเหล่านี้ออกแล้ว แต่ว่าประวัติการติดตั้งหรือว่าคลังที่เราติดตั้งแอปพวกนี้ค่ะ เขาก็ยังจำอยู่นะคะ ดังนั้นก็ให้เรามาไล่ลบพวกแอปต่างๆที่ค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่กากบาทตรงนี้นะคะ แล้วก็มาคลิกตกลงค่ะ ก็ให้เราลบไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เพิ่มความจำใน Play Store ของเรามากขึ้นนะคะ โดยที่แอปเหล่านี้ถูกลบออกไป เมื่อเราลบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรากดปุ่ม Home ออกไปจาก Play Store นะคะ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆมาหาคำว่า การตั้งค่าของมือถือเราอะค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบมือถือแต่ละเครื่องคำสั่งอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะคล้ายๆกัน ก็ให้เพื่อนๆมาไล่หาคำว่าพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆค่ะ ส่วนของปุ้ยเป็น Oppo นะคะ เขาก็จะอยู่ที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็มาที่การจัดการแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ ให้เรามาหาแอปพวก Play Store นะคะ ถ้าหากว่าไม่เจอก็ให้เรามาหาปุ่มที่แท็บทั้งหมดตรงนี้ ซึ่งแอปทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ แต่พอดีว่าปุ้ยเจอตรงนี้ใช่ปะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าเขาก็จะเข้ามาหน้านี้เลยใช่ไหมคะ พวกล้างข้อมูลล้างแคชอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีพวกจัดเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ให้เรามาหาพวกคำสั่งเหล่านี้นะคะ ปกติแล้วคำสั่งล้างข้อมูล ถ้าเกิดว่าเราล้างข้อมูลเราอาจจะต้องล็อกอินอีเมลเข้าไปใหม่นะคะ ดังนั้นปุ้ยจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้คำสั่งล้างข้อมูลตัวนี้นะคะ แต่เราจะมาใช้คำสั่งตัวนี้ค่ะ ล้างแคชตัวนี้ กดเลยนะคะ ตัวแคชเมื่อกี้ที่มีข้อมูลเยอะๆเขาก็จะลดลงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมือถือบางรุ่นก็อาจจะเหลือศูนย์เลย แต่ว่าอย่างเครื่อง Oppo ของปุ้ยค่ะ เขาก็จะมีการแหลกเหลือนิดหน่อยค้างๆไว้ของแคชตัวนี้ค่ะ ก็วิธีการนี้จะเป็นวิธีการทำให้ Google Play Store ของเราอะค่ะ ลดอาการโหลดช้า หรือว่าโหลดแอปต่างๆไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาโดย 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ